ตอนที่ 7 บท จุด เส้นตรง รังสี ส่วนของเส้นตรง มุม วิชาคณิตศาสตร์ป.3 เฮ้ยทำไม่ได้เลยอะ
เด็กชายสิงโต แบบฝึกหัดเรื่องจุด ส่วนของเส้นตรง เส้นตรง รังสี มุม ที่เธอส่งมาเนี่ยผิดหมดเลยนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครูจะให้โอกาสเธอไปทำความเข้าใจมาใหม่ เพราะฉะนั้นวันหยุดนี้ครูจะให้เธอทำการบ้านเรื่องนี้มาส่งใหม่ทั้งหมด
โอ้ยเบื่อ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 แทนที่วันหยุดจะได้ไปเที่ยวเล่น แต่นี่ต้องมานั่งทำการบ้านหุยเซ็งชะมัดเลยอ่ะ
เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามุมประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉาก
เฮ้ย เฮ้ย พี่โรโบ ร้องเพลงอะไรอะครับ ทำไมเนื้อเพลงเหมือนการบ้านที่ครูสั่งให้ผมทำเลยอะครับ
<laughs> เพลงสูตรรักนักเรียนนะครับ เพลงน่ะอาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ก็ยังเอามาปรับเข้ากับสถานการณ์ได้ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยใช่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 สถานการณ์แบบนี้แหละ
<laughs>
ที่ผมกำลังต้องการความช่วยเหลือจากพี่โรโบเลยอะพี่โรโบช่วยสอนการบ้านผมหน่อยเถอะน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 ะ
ถ้าไม่ติดว่าต้องประชุมใหญ่ที่งาน Robot World แล้วก็ พี่โรโบสอนได้สบายอยู่แล้วล่ะ
อุ้ยแล้วผมจะทำยังไงล่ะครับ อ่านเองก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ
เอาน่าเอาน่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งงอแงไป พี่โรโบสักอย่าง เอานี่ไปเลย ปากกาแสนวิเศษ
ปากกาแสนวิเศษ เป็นยังไงเหรอครับพี่โรโบ
ปากกาแสนวิเศษเป็นประดิษฐกรรมจากศตวรรษที่ 22 ซึ่งสามารถเขียนและอธิบายสิ่งที่เราอยากรู้ได้ทุกอย่าง เมื่อเราเอาปากกาวิเศษไปสแกนตำราที่เราต้องการรู้ จากนั้นปากกาจะเขียนและเล่าเรื่องในตำราเล่มนั้นให้เราฟังโดยละเอียด และที่พิเศษไปกว่านั้น เราสามารถสอบถามและโต้ตอบเป็นคำพูดกับเจ้าปากกาแสนวิเศษนี้ได้ด้วย ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือไปได้เยอะเลยละ
สุดยอดไปเลยครับพี่โรโบ ขอปากกาแสนวิเศษให้ผมนะ
เฮ้ย ให้เลยไม่ได้ ให้ยืมเท่านั้น เพราะจริงๆ แล้วเราอ่านหนังสือและทำความเข้าใจเนื้อหาด้วยตัวเอง จะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีกว่าที่จะพึ่งพาของวิเศษ
แต่ว่าครั้งนี้ขอก่อนเถอะนะพี่โรโบเฮ้ยขอบคุณนะครับ
นี่คือเสียงจากยานแม่ ขณะนี้ยานที่จะไปรับท่านเพื่อเดินทางไปยังงาน Robot World พร้อมออกเดินทางแล้ว ขอให้ท่านรีบไปขึ้นยานด่วนตามจุดที่นัดหมายเอาไว้ครับ
รับทราบจะไปที่ยานเดี๋ยวนี้ ใช้ได้เฉพาะเกี่ยวกับการบ้านครั้งนี้เท่านั้นนะ ห้ามเอาไปใช้เล่นสนุกอย่างอื่นล่ะ
สัญญาเลยครับพี่โรโบสุดหล่อ
ไปแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยครับพี่โรโบ นี่ไหนลองทดสอบดูซิว่าปากกาแสนวิเศษจะวิเศษสมชื่อหรือเปล่า กิ๊ก ยุยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเนี่ย เรากดปุ่มอะไรผิดไปหรือเปล่า
นายไม่ได้กดปุ่มอะไรผิดหรอก แต่เป็นเพราะคุณโรโบได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้
ฮะ
ว่าจะใช้งานได้เพียงหนังสือบทเรียนเท่านั้นนะครับ
โถเอ้ย อดเล่นสนุกเลยสิเรา
ใช่ครับ งานนี้อดเล่นสนุกแน่นอน
ก็ได้ก็ได้ งั้นคงต้องจำใจทำการบ้านแล้วสิเรา
ดีแล้วครับ เป็นเด็กต้องตั้งใจเรียนนะครับผม
นี่เพียบเลย
เอาละตอนนี้ปากกาแสนพิเศษได้รวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องจุด ส่วนของเส้นตรง เส้นตรงรังสีและมุมไว้เรียบร้อยแล้ว สิงโต นายพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้
พร้อมแล้วครับ
เรามาเริ่มจากหัวข้อจุดกันก่อนนะ จุดใช้แทนตำแหน่งของสิ่งต่างๆ นิยมใช้อักษรในการตั้งชื่อจุด จุดกอ่านว่า จุดก จุดขอ อ่านว่า จุดขอ จุดคอ อ่านว่า จุดคอ จุดงอ อ่านว่า จุดงอ จุดจอ อ่านว่า จุดจอ อ้าว นายสิงโต ลองดูภาพนี้แล้วตอบมาสิว่า แต่ละจุดแทนตำแหน่งสถานที่ใด
ได้ครับ จุดกแทนตำแหน่งโรงพยาบาล จุดขอแทนตำแหน่งของโรงเรียน จุดคอแทนตำแหน่งของสวนสาธารณะ และจุดงอแทนตำแหน่งของบ้านครับ
สิงโตเคยเห็นการใช้จุดในการระบุตำแหน่งจากที่ไหนบ้างอะ
อ๋อ นึกออกแล้วครับ เคยเห็นในแผนที่ครับ
ถูกต้องแล้วครับ สิงโตเนี่ยช่างสังเกตดีมากๆเลยนะครับ เอาละครับ อย่ามัวแต่ปลาบปลื้มเพราะยังมีอีกตั้งหลายหัวข้อที่เราต้องเรียนรู้นะครับ
โอเค หัวข้อต่อไปได้เลยครับ
หัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนรู้ก็คือ ส่วนของเส้นตรงครับผม
ส่วนของเส้นตรงเหรอครับ เอ๊ะแล้วระหว่างส่วนของเส้นตรงกับเส้นตรงเนี่ยมันเหมือนกันไหมครับ
ส่วนของเส้นตรงและเส้นตรง ถึงชื่อจะคล้ายกันแต่ความหมายต่างกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับส่วนของเส้นตรงกันก่อน ส่วนของเส้นตรงมีจุดปลายทั้งสองข้าง มีความยาวจำกัด การเรียกชื่อส่วนของเส้นตรง นิยมเรียกชื่อตามตัวอักษรสองตัวที่เป็นชื่อจุดปลายของส่วนของเส้นตรงนั้น จากรูปเรียกว่าส่วนของเส้นตรงกขหรือส่วนของเส้นตรงขกเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ ส่วนความหมายของเส้นตรงคือ เส้นตรงจะมีปลายทั้งสองข้างต่อออกไปไม่สิ้นสุด มีความยาวไม่จำกัด การเรียกชื่อเส้นตรง นิยมเรียกชื่อตามตัวอักษรสองตัวที่เป็นชื่อของจุดสองจุดใดๆบนเส้นตรงนั้น จากรูปเรียกว่า เส้นตรงกข หรือเส้นตรงขก เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ
อ๋อ สรุปว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างส่วนของเส้นตรงกับเส้นตรง ก็คือส่วนของเส้นตรงจะมีความยาวที่จำกัด แต่เส้นตรงจะมีความยาวที่ไม่จำกัดนั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลย เรามาเรียนรู้หัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า รังสีมีจุดปลายหนึ่งจุด และปลายอีกข้างหนึ่งต่อออกไปได้ไม่สิ้นสุด การเรียกชื่อรังสี นิยมเรียกชื่อตามตัวอักษรสองตัว อักษรตัวแรกเป็นชื่อจุดปลาย และอักษรตัวที่สองเป็นชื่อของอีกจุดหนึ่งบนรังสีนั้น ตามภาพตัวอย่างครับ จากภาพในตัวอย่างที่หนึ่งเรียกว่ารังสีกข เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ อ้าว ไหนสิงโตลองดูซิว่า รังสีตามภาพตัวอย่างที่สองเรียกว่าอย่างไร และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ยังไง
สบายมากครับ จากภาพในตัวอย่างที่2เรียกว่า รังสีงอคอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ
โอ้โห เก่งเหมือนกันนะเรานะ่ะ อธิบายแป๊บเดียวก็เข้าใจอย่างรวดเร็วเลย
ก็เพราะมีคุณปากกาแสนวิเศษ เป็นติวเตอร์คนเก่งช่วยสอนนะครับ ผมก็เลยเก่ง
<laughs> พอพอเถอะครับ ชมกันไปชมกันมานะเราสองคนเนี่ย เราเรียนรู้หัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นคือ มุม มุม เกิดจากรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน จุดปลายนี้เรียกว่า จุดยอดมุม ตามภาพ รังสีกขและรังสีกคมีจุดกเป็นจุดปลายทำให้เกิดมุมขกคหรืออาจเรียกว่า มุมคกขก็ได้ มุมขกคหรือมุมคกขนี้มีรังสีกขและรังสีกคเป็นแขนของมุม และมีจุดกเป็นจุดยอดมุม และสัญลักษณ์แทนมุมขกคคือ
นึกถึงเนื้อเพลงที่พี่โรโบร้องว่า เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามุมมาประชิดรวมกัน เท่ากับสองมุมฉาก ในเนื้อเพลงนี้หมายความว่ายังไงอะครับ คุณปากกาแสนวิเศษ
อ๋อ การเกิดของมุมอาจเกิดมาจากส่วนของเส้นตรง สัมผัสกันหรือตัดกัน หรือเส้นตรงตัดกันก็ได้นั่นเองครับ ดูตัวอย่างตามภาพนี้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วครับ
ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วแสดงว่าพร้อมที่จะทำการบ้านที่คุณครูสั่งแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมครับ จะได้เสร็จเร็วๆ วันหยุดแสนสนุกรออยู่ ลุย
อืม <laughs>